หากพูดถึงเทคโนโลยีไร้คนขับที่กองทัพไทยนำเข้าประจำการในรูปแบบ UAV อากาศยานไร้คนขับ หรือยานพาหนะภาคพื้นดินแบบไร้คนขับ ในชื่อ UGV ซึ่งกองทัพไทยถือว่ามีใช้งานครบทั้ง 2 รูปแบบ แต่ทว่าเราจะมาเจาะเฉพาะยานยนต์แบบไร้คนขับ ที่กองทัพไทยใช้งาน โดยที่ชื่อของ UGV มีชื่อว่า PMS บริษัทที่พัฒนาคือ Milrem Robotics ผู้พัฒนาหุ่นยนต์และยานยนต์จากสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์พัฒนาร่วมกับเอสโตเนีย โดยที่ยานยนต์ไร้คนขับ สามารถทำหน้าที่ได้หลายบทบาท ตัวอย่างเช่นการขนส่ง หรือการติดตั้งปืนกลอัตโนมัติที่ควบคุมจากระยะไกล และสามารถใช้ในการค้นหาระเบิดพร้อมทำลาย PMS ถูกสร้างขึ้นในปี 2015 นะครับ และเข้าประจำการในปี 2019 จนถึงปัจจุบัน ซึ่งถูกใช้งานโดยสมาชิกของนาโตและส่งให้พันธมิตรของนาโตด้วยเช่นกัน หนึ่งในนั้นคือกองทัพไทย การออกแบบให้กับ PMS ระบบขับเคลื่อนใช้งานมอเตอร์ไฟฟ้าพร้อมเครื่องปั่นไฟดีเซล ซึ่งสามารถบรรทุกได้ 1,200 กิโลกรัม พร้อมระยะปฏิบัติการ 1.5 กิโลเมตร ความเร็วสูงสุดที่ทำได้ประมาณ 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ลักษณะของ PMS มีความยาว 240 เซนติเมตร ความกว้าง 200 เซนติเมตร ความสูง 115 เซนติเมตร ความสามารถของ PMS ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อให้มีขีดความสามารถหลายด้านนะครับ คือการสนับสนุนการขนส่งในฐานทัพ ทั้งการสนับสนุนหน่วยรบในแนวหน้าที่มีความปลอดภัยมากขึ้น ในขณะเดียวกันนะครับ PMS ที่ได้รับการอัปเกรดเข้ามาเป็นตัวคูณกำลัง ใช้ในการสนับสนุนการยิงโดยตรง ซึ่งสามารถติดตั้งระบบอาวุธที่ควบคุมจากระยะไกลได้ ทั้งยังปรับเสถียรภาพได้ในตัว ซึ่งทำให้ยิงได้อย่างแม่นยำแม้ในพื้นที่กว้าง ในขณะเดียวกันนะครับ ค้นหาเป้าหมายในกลางวันและกลางคืนได้ ยานไร้คนขับ PMS สำหรับใช้ในการรบ สามารถติดตั้งปืนกลได้หลายขนาด ได้แก่ LMG หรือปืนกลเบาที่มีขนาด 5.56 มิลลิเมตร หรือใช้งาน SMG ปืนกลหนักที่มีขนาดตั้งแต่ 12.7 มิลลิเมตร ซึ่งสามารถใช้งาน AGL ได้ คือเครื่องยิงลูกระเบิดที่มีขนาด 40 มิลลิเมตร PMS ก็สามารถใช้งานปืนกลอัตโนมัติขนาด 30 มิลลิเมตรได้เช่นกัน หรือใช้งานขีปนาวุธต่อต้านรถถัง PMS มีขีดความสามารถในการรวบรวมข่าวกรองแบบเซ็นเซอร์ขั้นสูง ซึ่งทำให้รับรู้สถานการณ์ได้ดีขึ้น ทั้งอัปเกรดข่าวกรองและลาดตระเวนในพื้นที่กว้าง ปัจจุบันนะครับ PMS ก็ถูกใช้ในสงครามรัสเซียยูเครนด้วย เพราะในปี 2022 ได้มีการลงนามส่งไปยังยูเครน 14 คัน แต่ทว่าจำนวนที่กองทัพไทยมีในส่วนนี้เราไม่มีข้อมูลนะครับ และชื่อที่กองทัพไทยใช้งานได้รับชื่อเป็น ดี ไอรอน พัฒนาโดยออสเตรีย ถ้าเพื่อนๆมีข้อมูลเพิ่มเติม คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ในส่วนไหนที่เราพูดผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ และเจอกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ